เครื่องตอนมาโฮมทอนว่าไก่กอง ของฝากจากพี่น้องหลายหลากนาประการ จากข้าวสารจากของกินหาบจนวิทย์นอเสียสายหมายสถานีต้นเมืองอุบลรถไฟ ลอง แม่ใหญ่เอ้ยจนหลังกองคอง น้องได้หลงห้องว่าปวดแอว
จะพาทางอีกเจ้ากระได้
อุ ย มาปวดเอวแห้งแท้
เก็บขิ้งนั่งรถไฟก่อนเขายังสั่งเสียงมัน
มาสั่งว่าแค่นี้ก็ได้
ไม่ยินเสียงมันตีเสียงรถไฟไป
เออพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเสียงท้องใสสว่างแล้วแจ้งส่องอารุณโนเมื่อยอาขูเท่าใหญ่เอ้ยหอดสถานดอกนี้ แล้วฟังเสียงเซลเซลมัวไปซื้อตั๋วแล้วขึ้นขี่ เสียงบูดดังบัดนี้ขบวนขึ้นว่าไตรางฟังแต่เสียงเปียงปังล้างลังเป็นจังหวะ พอ ขอล้อก็เลยขับเลียงเร็วดอกพายอายหลายคนเซลเซลห้องน้ำกันเป็นตานา ยบางพ้องไข่น้ำสมนมหอนอยู่รถไฟ ขบวนรถดอกพันป้ายศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์มาถึงเพิ่งแต่คนนอเซลห้องจากไข่ของหรือไข่สมขนมบัวดอกขวามีสาวกันตึกโมนีตาละหอยดอกทองหวานแถวนี้เป็นดอกโมบ้านไข่เหม็นโยดอกผลไทยบ่เข้าใจดอกมึนงงผู้ทรงสามดอกยังเบา น้อยนึงไปถึงเท่าสถานีลำไปมาถึงโคราชเขตเมืองเมืองบ้านแม่ยาโม จะลึกไว้ดอกยางโก้ประวัติศาสตร์สรรเสริญเก่งเหลือเกินคุณหญิงโมโหศัตรูให้หนีภัยจนเศร้าไทยดอกทั้งค่ายหัวจักกีตัวทุกบอลอนุสรณ์โลกปันก็มีให้ว่าเสินโซมาคิดไปอยากน้องกับก้มเท้าสุรนารีเวลามีอยู่นิดเดียวได้แต่เดียวดอกแลจองกูดรถไฟมันดังกองสัญญาณเตือนเตือนดอกจากที่ นั่งดีๆแม่เท่ายังเอาเสือว่าพวงเพิง อย่าสงกสะเงอคอสิขาดดอกลุดหายสองตายายนอจอนแก่ได้สองแลนอขวาซ้ายบ่อยากอายเอามือสีเบิ่งยายมีต้นไม้แล